สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูกักตัวอยู่บ้านนะคะ ขนมจีนน้ำเงี้ยว สูตรฝีมือตัวเอง
กักจนจะเป็นหมูละ
สูตร สูตรไปมั่ว มั่วไปหมด
你的碗太高了，别人都看不到。
อร่อยฝุด
对啊，我也说了，
ๆห้ามเอามา
嗯，你的碗
ไม่มันไม่เห็นขนมจีน
太高了。
ไม่เป็นไร
นี่
เผ็ดมาก เหมือนเราได้สดอ่ะ อร่อย เดี๋ยวจะลงคลิปวิธีทำให้นะคะ เมื่อกี้ถ่ายไปละ เดี๋ยวไปตัดต่อก่อน ไปทำก่อน เดี๋ยวค่อยลง ติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องนี้เลย ช่อง I'm fah Phagin <laughs> YouTube Channel แล้วมันก็ YouTube YouTube
那那看都看不到。
ไม่เป็นไร
这这你拿个大碗在那吃吃啥呢？
他看我们吃就好了，就 OK 了。
不行，你要把你的做的过程都要交给别人。
我们装好了，等下再发。
刚才你没看到我们在拍吗？
看见了你温柔的声音。
ใครชอบรส ใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ใส่อะไรไปก็ได้ อันนี้ใส่ ใส่ทั้งพริกแกง ใส่ทั้งพริก พริกขั่ว หอมแดง ตำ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 ด้วยกัน แล้วก็ใส่เนื้อปลากระป๋องด้วย อืม เข้มข้นมาก ชอบกินผักมากเลย อันนี้กล้องสดนะคะ <laughs> หน้าสด
หน้าสดด้วยเนาะ
กล้องสดหน้าสด
เราควรจะแต่งหน้าก่อนไหมแต่งหน้าไม่ทัน
กักตัวอยู่บ้านหลายเดือนจนแต่งหน้าไม่เป็นแล้วเนี่ย รองพื้นทายังไงก็ไม่รู้เนี่ย อืม อร่อย 这个虾不吃，嗯，没กุ้งด้วย
给你留的，
留给谁啦？
给你留的，一共六个，我吃了三个了。
มือใหม่หัดทำนะคะ เพิ่งทำเมื่อกี้เอง เบื่อเบื่อค่ะ ก็เลยลองหาอะไรทำดู แก้เซ็ง อืม ออกไปไหนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ตกงานด้วย <laughs> อืม ทำอะไรก็ไม่สะดวก ไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวก ทำกินอยู่บ้านนี่แหละค่ะ นี่เป็นคลิปเปิดตัวนะคะ <laughs>
อร่อย
外面的火还在
ใครชอบไม่ชอบก็
弄着呢，
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
外面，
อ๋อเจ๊
别忘记。哦，好饱啊！
ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ มือใหม่หัด หัดทำทุกอย่าง เมื่อก่อนทำกับข้าวไม่เป็นนะ เดี๋ยวนี้ต้องทำ
พอพอกักกักตัวแล้วเป็นเชฟขึ้นมาทันที
สถานการณ์บังคับ เชื่อว่าหลายคนก็คงเป็นเหมือนกันอะ
เดี๋ยวหมดโควิดคงไปเป็นเชฟได้อ่ะเปิดร้านอาหารได้เลย
ร่างผอมๆ รูปร่างผอมๆ คงเป็นหมูกันหมดแล้วอะ <laughs> ตอนนี้อ้วนขึ้นหลายโลเลยเนี่ย
好饱哎！
อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรแต่ก็ลองกดดูหน่อยนะคะ ลองดูเผื่อรักเผื่อชอบ <laughs> จะพยายามพัฒนาตนเองแล้วก็ทำคลิปหน้าให้มันดีกว่านี้ ตรงนี้เพิ่งฝึกทำ
นี่มืดไปหน่อย
อืม ไม่มีไฟ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พอกันแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย